กล้วยเชื่อม อันนี้ กล้วยทุบ มีน้ำราด อันนี้คือกล้วยปิ้ง ขายได้เรื่อยๆ กล้วยปิ้งลูกเท่าไหร่ครับ
อันไหนจ๊ะ
เนี่ย
ห้าลูกยี่สิบจ้ะ
เอาห้าลูก อย่างนี้เขาเรียกกล้วยอะไรครับ
กล้วยทับกล้วยทุบ
มันต่างกันยังไงอะ มันต่างจากกล้วยปิ้งยังไง หรือ
เหมือนกันอ่ะเขาเอาไปใส่น้ำคงก็ชอบกินแบบหวานเพิ่ม
อ๋อ เอางั้นผมเอาแบบหวานดีกว่า อย่างนี้ขายกี่บาท
นี่สี่ลูกยี่สิบ
เอาสี่ลูก แล้วนี่กล้วยอะไร กล้วยหังมุกเหรอ
กล้วยน้ำว้าเชื่อม
อ๋อ มันก็จะหวานๆเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่แต่อันนี้มันใส่กะทิอันนี้ไม่ได้ใส่กะทิ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดกล้วยปิ้งจะไม่มีน้ำราดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค
เอานี้ไหมหรือไม่เอา
เอา เอานี้แหละ เอาหวานๆนี่แหละ ขายได้เรื่อยๆ นี่กล้วยทุบ นี่กล้วยปิ้ง อันนี้กล้วยเชื่อม
ใช่
ยี่สิบบาทเหมือนกันหมด
ใช่
มันขายมานานแล้วนะนี่ ใครมามหาชัยก็แวะมานะ แถวนี้ ชุดละยี่สิบบาทหมด ไอ้นี่น้ำราดมันเราอะไรเป็นน้ำกะทิเหรอครับ
ใช่น้ำกะทิกับน้ำตาลปี๊บ
ผสมน้ำเชื่อ สองอย่าง
ใช่ใส่เกลือหน่อยเพื่อความอร่อยให้มันกร่อยๆหวานอย่างเดียว
อ๋อ สามอย่างแค่นั้นนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลี่ยน
อืม
นี่ไม่ได้ใส่แค่นี้เพื่อไง
แล้วอันนี้ก็สูตรเดียวกันไหมไอ้กล้วยเชื่อม
อันนี้ใช้น้ำตาลปี๊บ
อย่างเดียวเลย
ใช่
อ๋อนี่หากินยากนะครับ
แล้ว
พวกกล้วยพวกเนี้ย
แบบโบราณโบราณนะ <laughs> เพราะรุ่นใหม่
นี่ ใช่ ขายมาสามสิบกว่าปีแล้ว นี่ อันนี้เราก็อังไฟไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันจะไม่ไหม้เหรอ เราอังไปอย่างเงี้ย
ไม่เพราะว่ามันถ่านมันเริ่มอ่อนแรงแล้วไง
อืม
แต่เช้าเช้าอาจจะไหม้เพราะว่าถ่านมันยังแรงอยู่
อ๋อ อ๋อ แล้วก็เขาก็มีข้าวเหนียวปิ้งขายพ่วงไปด้วย
ได้จ้ะ
อืม กล้วยเชื่อม อันนี้ กล้วยทุบ มีน้ำราด อันนี้คือกล้วยปิ้ง อันนี้เท่าไหร่ ห้าลูกยี่สิบเหรอ หรือสี่ลูก
ใช่
ห้าลูกก็ตกลูกละสี่บาทใช่ไหม
ห้าลูกอ่า ใช่
แต่อันนี้สี่ลูกยี่สิบ
ใช่
เพราะอันนี้มันมีน้ำเชื่อมน้ำราดนะ ต้นทุนมันจะสูงกว่าหน่อย อ่า นี่บรรยากาศนะ มามหาชัยก็แวะมานะ รสชาติเขาโอเคนะ ผมชิมแล้ว ผมบอกเลย ขายตั้งแต่กี่โมงอะครับ
ตั้งแต่หกโมงถึงประมาณสามโมง
บ่ายสามเนอะ เออ สิบโมงถึงบ่ายสาม
บ่ายสาม
เนี่ยตรงท่ารถเนี่ย เนี่ยสังเกตรถไฟฟ้าเนี่ยไว้เนี่ย
ท่ารถบางปลา
ขายตรง เออ ท่ารถบางปลาเนี่ย